ยกน้ำขึ้นไว้ถวายเลยคุณโยม
ปั๊มพีทีอีกประมาณ1 โลได้เนาะ
จับน้ำยกขึ้นถวายจับไม่ได้เตะน้ำไว้จับไว้
สาธุนะครับสาธุบุญกับทุกท่านนะฮะอนุโมทนาบุญการไปนะครับเดินตามทอรอยเท้าหลวงตานะครับ
อย่าก้มให้ต่ำเกินไปแงนหน้าขึ้นมา ผู้หญิง พระน้ำไม่ใช่ดารา
น้ำนะครับแก่แบ่งไปแล้วส่งต่อขึ้นรถด้านหลังนะครับน้ำแก่แบ่งไปส่งต่อ
ยกขึ้นยกขึ้นคุณผู้ชาย
รถด้านหลังนะครับ
อย่าก้มไม่ต่ำอย่าก้มไม่ต่ำ
ดอกไม้นะครับดอกไม้เก็บกลับบ้านได้นะครับเอาไปไหว้รถต่อได้นะครับแขวนรถหน้าเก็บกลับไปบูชาต่อที่บ้านได้นะครับในส่วนน้ำดื่มสามารถแบ่งไปทำน้ำมนต์ได้นะครับแบ่งไปดื่มน้ำมนต์นะครับ
หน้าขึ้นมา
ส่วนที่เหลือยื่นขึ้นรถสไลด์นะครับช่วยกันยื่นขึ้นรถสไลด์นะครับจะได้ไวนะครับ
จับน้ำไว้จับน้ำไว้แล้ว เงยหน้าขึ้นให้พอดีพอดีอย่าก้มให้ต่ำ
น้ำดื่มนะครับแก่แบ่งไปทำน้ำมนต์นะครับที่เหลือยื่นขึ้นรถสไลด์นะครับที่เหลือรบกวนส่งต่อขึ้นรถสไลด์นะครับ
อย่าลากขึ้น
ดอกไม้พวงมาลัยนำกลับไปบูชาที่บ้านนะครับแขวนรถได้เหมือนกันนะครับ
น้ำในเท้ามันร้อนแล้วมันกอดเท้าเจ้าของ
นั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆ
โน้มขึ้นไปโยกออกจาก
รถสไลด์นะครับส่งต่อขึ้นรถสไลด์นะครับน้ำนะครับ
เลยย่างขึ้นจาก รถไม่พอรถไม่พอ
ขอรถไปขอรถ
ก็คุย จากคอรถต้องไปร้านจีนะคุณโยม พอปรับ
เอาหมวกออกให้เด็กหน่อยครับหมวกออกให้เด็กหน่อยเอาหมวกออกให้เด็กหน่อยครับ
อย่าก้มให้ต่ำเกินไปเอาพอดีพอดีหลวงปู่ก็ยาก
น้ำดื่มนะครับแบ่งไปทำน้ำมนต์ที่บ้านนะครับพวงมาลัยกลับไปบูชาต่อนะครับที่บ้านได้เลยครับแบ่งรถได้ น้ำดื่มแบ่งไปแล้วนะครับที่เหลือรบกวนส่งต่อให้รถสไลด์ด้านหลังนะครับ
ขยับออกมาข้างนอก
นั่งตัวตรง
อย่าก้มให้ต่ำเกินไปหลวงปู่ก็ยาก
ๆเอาหมวกออกให้เด็กหน่อยหมวกหมวกหมวก
ทำนี้แหละต้อง อย่าก้มให้ต่ำเอาพอดีพอดี เร็วขึ้น ปวดหลัง
น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มเดี๋ยวรถสไลด์ด้านหลังนะครับ ตะบูนเนี่ยบ่อยนะตะบูน กี่รอบแล้วเนี่ย ตะบูนเนี่ย3 รอบหรือยัง
จับไว้นะลูกจับไว้ จับไว้จับ
จับไว้ครับจับน้ำไว้ผ้าออกครับผ้าออกผ้าออกครับ
เอาวางไว้เอาวางไว้จับน้ำไว้เอา
น้ำดื่มนะครับแจกแบ่งไปนะครับทำน้ำมนต์นะ พวงมาลัยสามารถนำไปบูชาที่บ้านได้ใส่รถได้นะครับ น้ำดื่มแก่แบ่งไปแล้วเดี๋ยวรบกวน ส่งต่อรถสไลด์ด้านหลังนะครับส่งต่อรถสไลด์ด้านหลังนะครับในส่วนของน้ำดื่มนะครับ
นั่งตัวตรงครับยกน้ำขึ้นมายกไหวไหม สาธุอนุโมทนาครับ นั่งตัวตรงครับ
ผู้ชายครับ
ใกล้ละใกล้ละ
เอาติดกันไว้คุณโยม
จับน้ำยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำขึ้นมา
เรียกพ่อสบาย เอาดีดี
ยกครับยกแพ็คเดียวยกเลย
ช่วงเลยวางได้
ใกล้ถึงแล้วครับผม หน้ามืดนะครับพักก่อนไหมครับ
พักก่อนปู
พักก่อน
คุณนะไป ใจเย็นคุณโยม
แป๊บนึงครับ
รถถ่ายภาพนะครับรถถ่ายภาพนะครับ รถถ่ายภาพก่อนนะครับ ขอให้พ่อพักแป๊บนึงครับ รบกวนนะครับเดี๋ยวเก็บเสียหน่อยเดี๋ยวรถบังนะครับ คนถ่ายรูปนะครับคนถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ
เหลือไม่ถึงโลเลยครับเหลือที่เดียว
ลัง
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ
เฮ้ยกล้องพี่เหรอ ได้ไหม
ยกเลย ไปเนี่ยตะแคงตะแคงตะแคง ตะแคงตะแคง น้ำวิตามินน้ำวิตามิน
รออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
มือไม่ค่อยจะดีเดี๋ยวนะ
น้ำหน่อยน้ำหน่อย